อาจารย์คะ ถ้าคนเราดวงตกอ่ะต้องทำยังไงคะ
ต้องทำความเข้าใจความหมายของคำว่าดวงตกก่อนแค่ไหนล่ะถึงเรียกว่าดวงตกคือสำหรับผมนะโหราศาสตร์เนี่ยแบ่งดาวเป็น2กลุ่มคือกลุ่มใหญ่ก็มีมฤตยูหมายเลข0พระราหูหมายเลข8ดาวเสาร์หมายเลข7ดาวพฤหัสหมายเลข5อันนี้คือดาวใหญ่
ค่ะ
อันนี้ถ้าเปรียบดวงคนเป็นบ้านเนี่ยดาวใหญ่เหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนเสารับน้ำหนักทำให้บ้านเนี่ยตั้งเป็นบ้านดาวใหญ่เนี่ยจะเดินช้าอย่างมฤตยูก็7ปีต่อราศี12ราศีนะ12 ราศี12ช่องคือมฤตยูจะเดิน7ปีต่อราศีพระราหูปีครึ่งดาวเสาร์2ปีครึ่งดาวพฤหัสก็1ปีต่อราศีอันนี้คือกลุ่มที่ 1กลุ่มที่2ก็จะเป็นดาวที่เหลือผมเรียกว่าเป็นดาวเล็กดาวเล็กไม่ใช่หมายถึงดาวดวงเล็กคือเป็นการโคจรอะไรประมาณนี้นะฮะก็ดาวเล็กเนี่ยหมายถึงดาวที่เดินเร็วอย่างพระเกตหมายเลข9ดาวศุกร์หมายเลข6ดาวพุธหมายเลข4ดาวอังคารหมายเลข3ดาวจันทร์หมายเลข2ดาวอาทิตย์หมายเลข1ดาวพวกนี้โคจรเร็วเดินเร็วตั้งแต่2วันครึ่งต่อราศีคือดาวจันทร์จนถึง60วันต่อราศีก็คือพระเกตเหมือนกันครับถ้าเราไปเปรียบดวงชะตาคนเป็นบ้านดาวเล็กเหล่านี้ก็คือส่วนประกอบของบ้านเป็นประตูเป็นประตูเป็นบันไดเป็นรั้วบ้านไม่มีประตูบ้านไม่มีบันไดบ้านไม่มีผนังแต่ถ้ามีเสารับน้ำหนักบ้านก็ยังเป็นโครงร่างของบ้านอยู่ถูกไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวเล็กเดินเสียส่งผลต่อชะตาอันนี้เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นง่ายด้วยเพราะดาวเล็กเหล่านี้เดินเร็วอยู่ไม่นานเดินปุ๊บก็ผ่านไปถ้าดวงตกเพราะดาวเล็กถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าปีไหนช่วงไหนดาวใหญ่ๆส่งผลเสียต่อชะตาอยู่ในมุมอับยิ่งถ้าพื้นชะตาของคุณเนี่ยพระราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสเป็นดาวดีมีคุณภาพในพื้นชะตาแล้วดาวพวกนี้ไปเดินเสียหมดก็เหมือนเสาบ้านเนี่ยหักพร้อมกัน 2-3 ต้นอันนั้นแหละเรียกว่าดวงตกหนัก
ค่ะ
นี่คือขนาดที่เรียกว่าดวงตกหนักเวลาคนเราดวงตกลำบากขึ้นมาเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากใครต่อให้คนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเคยอุ้มชูเขาประคุณแย่ไปขอความช่วยเหลือกลับเนี่ยครั้งครึ่งครั้งเนี่ยเขาก็ยังพอทนแต่ไปขอบ่อยๆบ่อยๆบางทีคนเหล่านี้ก็ไม่ทนนะเขาก็ถอยห่างหนีหน้าหายไปทีละคนสองคนโทรไปไม่รับไลน์ก็ไม่อ่านเพราะเราต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีภาระในชีวิตของเขาอยู่
ค่ะ
คุณเคยเชื่อว่าคนเนี้ยดีแสนดีอาจจะกลายมาเป็นยักษ์เป็นมารใส่คุณก็ได้พร้อมทำร้ายซ้ำเติมคุณก็ได้มันเป็นไปได้หมดแล้วเวลาคนเราดวงตกทีนี้ถ้ารู้ว่าตัวเองดวงตกปัญหารุมเร้าทำอะไรก็แย่หยิบอะไรก็พังหันหน้าไปทางไหนก็ไม่มีทางออกเรียกว่าแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเทพที่เรานับถือเนี่ยเคยไหว้ขออะไรสมหวังตอนนี้ไปขอไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กใหญ่คนก็พึ่งไม่ได้คนก็ไม่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่ช่วยอีกถ้าเจอแบบนี้อันนี้แหละผมถือว่าดวงตกหนักก็แนะนำให้คุณย้ายตัวเองออกจากสถานที่ที่คุณอยู่ละทิ้งงานเลยนะไปให้ไกลโดยให้ไปใช้ชีวิตในสถานที่ที่สงบสักพักหนึ่งคือถ้าจะให้ดีเนี่ยไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดหรือไปสถานปฏิบัติธรรมอย่างน้อย 5-7 วัน คือต้องไปให้ไกลที่อยู่นะไกลถิ่นเกิดเลยอย่างสมมติว่าคุณเกิดสมุทรปราการเนี่ยคุณไปใช้ชีวิตทำงานทำการอยู่สมุทรปราการด้วยพอดวงตกเจอปัญหาหนักอย่างที่ผมบอกต้องปฏิบัติไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลไปเจริญภาวนาที่ไกลๆก็ชักสักไหนอะสักเชียงใหม่เชียงรายหรือไม่ก็ลงใต้ไปเลยยิ่งถ้าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยอยู่บนที่สูงอยู่บนภูเขายิ่งดี
อ๋อทำไมต้องเป็นแบบนี้คะ
ก็คือว่าดวงกำเนิดหรือพื้นชะตาคนเราเนี่ยนะนอกจากวันเดือนปีเวลาเกิดยังมีสถานที่เกิดซึ่งตำแหน่งการโคจรของดวงดาวที่สถิตหรือที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสถานที่เกิดส่งผลต่อดวงดาวตามเส้นละติจูดลองจิจูดอยู่บนองศาดาวจะแตกต่างและส่งผลส่งกระแสมาถึงดวงชะตาแตกต่างกันดังนั้นวันที่เราดวงตกนั่นแปลว่าพลังดวงดาวในที่ที่คุณพักคุณทำงานเนี่ยกำลังส่งผลเสียถึงตัวคุณและการเปลี่ยนสถานที่การใช้ชีวิตโดยเฉพาะการที่เราไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปเจริญศีลภาวนาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พลังของสถานที่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยจะบอกว่าช่วยกำจัดช่วยล้างสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายคือมันอาจจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาแทรกก็ได้ทำให้จิตใจเราสับสนดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตร้ายกลายเป็นดีถามว่าทำไมต้องเป็นที่สูงคือผมเชื่อว่าที่สูงเนี่ยเป็นที่อยู่ของเทวดาเหมือนการที่เราไหว้ขอพรอะไรในที่สูงเนี่ยเทวดาก็จะมองเห็นและทำให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างที่เราตั้งใจนะเวลาเราอยากจะได้สิ่งดีๆเรามักจะไหว้ขอพรเนี่ยเรามักจะเงยหน้ามองฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นมาอยู่ในที่สูงแล้วที่แห่งนั้นเป็นที่บริสุทธิ์หมายถึงในวัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยมีพลังแล้วก็การที่เราได้สงบนิ่งคืออย่างที่บอกว่าไปชั่วระยะเวลาหนึ่งไม่ต้องไปแบบทิ้งไป3เดือน4เดือนไม่จำเป็นก็คือไปชั่วระยะเวลาหนึ่งคือขั้นต่ำคือ 5-7 วันหรือสูงขึ้นก็คือ15 วันประมาณเนี้ยแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตใหม่อันเนี้ยจะเป็นการช่วยดวงตกให้มันดีขึ้นอย่างเห็นผลเลย